ขอเสียงหน่อยนะ Hey!
Perfect night, baby, giddy up. Dance all night on the floor. ใกล้เท่าไรมันก็ยังไม่พอ
ยิ่งไกลที่มันไม่ค่อยดี เหมือนหายใจได้แค่ได้ช่วยที Oh
เมื่อใจมันเรียกร้องกลับไป ให้มันรู้ไปเลย tonight. Oh, จะไฟ get on the floor.
Spark เลยอะไรง่ายที่ก็แรงไป
Oh อยู่กับเธอคืนเดียวไม่พอ
ร้อนเลยอะไรง่ายแบบนี้ไม่ไหว
Dancing like nobody's watching รักก็ไม่จริงบอกเลยคนนี้เอาจริง Dancing like nobody's watching.
Generate the fire ได้เลยจะคิดจะ fire.
Yeah, girl, you generate. Lift off, we levitate. Yeah, girl, you generate. Girl, you generate the fire. Don't let you get your fire.
เธอจะยังไงไม่รู้ แต่ว่าคนนี้กำลัง falling in love with you คงใจไว้เธอมาใกล้กันแบบนี้ บอกเอาไว้เล่นอย่างเงี้ยมันไม่ดี
Yeah, I like it like this, I like it like that. แต่แค่เป็นเธอ better don't say no.
ไม่ target อ่ะ Oh yeah. มีใจมันเรียกร้องกลับไป ให้มันรู้ไปเลย tonight.
Oh,
Let's go.
To fight get on the floor.
Spark เลยอะไรง่ายที่ก็แรงไป
Oh อยู่กับเธอคืนเดียวไม่พอ
ร้อนเลยอะไรง่ายอันนี้ไม่ไหว
Dancing like nobody's watching รักก็ไม่ทิ้งบอกเลยคนนี้เอาจริง Dancing like nobody's watching.
Generate the fire อะไรจะคิดจะ fire. Yeah.
Oh ตรงนี้แค่ได้อยู่ใกล้เธอ Oh จะให้แรงอะไรก็ยอม Because I need you here ให้กันได้ไหมคืนนี้
Say ho จะ fight get on the floor ร้อนเลยอะไรไงจะก็แรงไป อยู่กับเธอคืนเดียวไม่พอร้อนเลยอะไรไงอันนี้ไม่ไหว Dancing like nobody's watching ไม่จริงบอกเลยคนนี้เอาจริง Dancing like nobody's watching You know where to find อยากจะเลยจะคิดจะ fire yeah
Yeah, girl, you generate. Lift off, we levitate. Yeah, girl, you generate.
Girl, you generate a fire อยากได้เลยจะคิดจะ fire
น่ารักมากน่ารักมาก
I need more louder louder make some noise Woo!
ขอบคุณครับ
โอเค ขออนุญาตแนะนำตัวกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักพวกเราเนาะ 3 2 1
สวัส
สวัสดีครับ พวกเรา SuperThai
ครับผม สวัสดีครับ พีนัท SuperThai ครับ
สวัสดีครับทาราลี SuperThai ครับ
สวัสดีครับนินจา SuperThai ครับ
สวัสดีครับ เพลงไทย SuperThai ครับ
โห ต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนน่ารักมาก
ใช่
ใจชื้นเลยใจชื้นเลย
ก็เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลง pre-debut ของพวกเราเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ชื่อเพลงว่า
Generate
ครับผม
Yeah แล้วก็วันนี้นะครับผมก็เป็นครั้งแรกของพวกเรา SuperThai ด้วยที่ได้มาขึ้นเวทีแพรวชาริตี้ตรงนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับพวกเราอย่างดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ พวกเรา SuperThai รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้พวกเราได้มา performance ให้ทุกๆคนได้ดูเนาะ
ใช่
แล้วก็ร่วมกิจกรรมดี ๆ ของงานแพรวด้วย
ครับผม ทีนี้เนี่ยพวกเรามากันแล้วเนาะพวกเราอยากจะมีอีกสักเพลงหนึ่งให้ทุกคนเนี่ยได้ชมได้ฟังเผื่อใครยังไม่เคยฟังหรือใครที่เคยฟังแล้วเนี่ยก็เต้นไปพร้อม ๆ กันโอเคไหมฮะ
โอ้
ถ้าพร้อมแล้วไปกับเพลงต่อไปกันเลย Run the Show
Drop it, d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 rop it. I wanna set the scene, no one's never get it in between. I'm flipping the trap with a new technique right now.
เราอยู่ตรงนี้แล้วไงเวทีที่ลุกเป็นไฟ Set it up the set tonight
มีได้จะมองดูได้เลยรู้ไว้เลยของจริงไม่ต้องพูดเยอะ We are SuperThai, you know.
You know it's time to glow, 'cause we run the show.
ไม่ได้มาแค่คำเดียวจะทำให้พอ
Drop it, drop it, hit you with the flow. Do it shot, put the show. How we shut the city down. Do the crush when we go.
Shut the city down.
Bang bang เตรียมที่จะให้แบบแรงแรงต้องไปทำมา gang back up here I'm for real.
จริงไหมมาดูเอาเองดิใครเห็นก็ wanna be me I make it feel ไม่ได้
Thinking maybe I could join the vibe.
ไม่ได้จะโม้ดูได้เลยรู้ไว้เลยของจริงไม่ต้องพูดเยอะ We are SuperThai, you know. Now it's time to glow 'cause we run the show. ไม่ได้มาแค่คนเดียวจะทำให้รู้
Drop it, drop it, hit you with the flow. Do it shot, put the show. How we shut the city down. Do the crush when we go.
ไปเยอะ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 
Shut the city down.
Everybody ready from the roof to the basement. If you're in the crowd, put your body to the test.
Put my body to the test, ain't no time left here to waste. เดี๋ยวจะทำให้รู้ว่าไม่ได้ fake.
สุดยอดแล้วป่ะ
Drop it, drop it, hit you with the flow. Do it shut from the show. How we shut the city down. Do it rush when we
Go go go, let's go.
Drop it, drop it, hit you with the flow. Do it shut from the show. How we shut the city down. Do it rush when we go.
เย้
SuperThai
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะแนะนำตัวเนี่ยพี่มีของขวัญมาให้ฮะ
ขอบคุณครับ
ซับกันซะหน่อยเพราะว่าเต้นกันแบบใส่สุดจริง ๆ ทั้งสองเพลงเลยนะคะ
จริงๆ คือแบบ performance คือดีมาก ๆ เลยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เห็น SuperThai perform แบบสด ๆ นะฮะ
เป็นไงปังมากนะ
โอ้โหดีชอบเลยชอบเลย
ให้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มมาก ๆ กับงานแพรว
จัดเต็ม
Charity ของเราเนาะนี่ดีมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นวง T-pop น้องใหม่ที่เพิ่งจะเดบิวต์ออกมา แล้วก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ กับงานแพรวเนาะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นถามอุ้ยแนะนำตัวกันหรือยังนะ
เออ แนะนำตัวก่อนดีกว่าทักทายแฟ
แนะนำก็ได้ฮะเผื่อใครจำไม่ได้เนาะ
น
เออเอาอีกสักรอบไหม
ๆอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะสักรอบสักรอบมา
3 2 1 สวัสดีครับ พวกเรา
SuperThai
โอ้โห
เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบท่าของวงนี้มากเลย มีแบบ อะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ความแขว
อย่างได้
เออโอเค
อ่ะทีละคนได้ไหมคะ ทีละคนอีกสักรอบหนึ่ง
อ๋อได้ครับ สวัสดีครับ เพลงไทย SuperThai ครับ
นี่
อ่า
สวัสดีครับทาราลี SuperThai ครับ
เออ
สวัสดีครับ พีนัท SuperThai ครับ
เยี่ย
โอ้โห เล่นใหญ่ด้วยตัวนี้
เอาล่ะเอาล่ะ
โอ้พี่ต้องขยับให้ไหมฮะเนี่ย
ยังไง
สวัสดีครับผม
นินจา
SuperThai นินจา SuperThai ครับ
โอ้โหวงนี้เขาลูกเล่นเยอะจริง
เซอร์ไพรส์พวกผมเหมือนกันครับ
เซอร์ไพรส์มากครับผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำอะไรลงไปเมื่อสักครู่
แสดงว่าแต่ละครั้งที่เราไป perform มันจะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนเลย
แฟนๆต้องรอติดตามต้องห้ามพลาดในแต่ละครั้งที่เขาไปเล่นกันเลยนะฮะ
น่ารักมาก
แต่ถามก่อนเลยเออ อันนี้ไปเหมาเน็กไทที่ไหนกันมาฮะเนี่ย
อุ้ย
มาหมดเลยเน็กไทชุดฝั่งนี้
แหม
แต่ชุดเขาจะแบบมีดีไซน์มีความเก๋อยู่ในนั้นเนาะ
เออ
เอาผ้ามาเล่นใดๆ
ใช่ตัดแปะตัดแปะคอราดนิดนึง
แต่พอแบบอยู่ใน performance อะเวลาหมุนตัวทีอะทุกอย่างมันดูแบบฟุบอลังการ
ดูดีดูดีนะครับแหมแล้วบอกว่าสำหรับหนุ่มๆ 4 คนเนี่ยมางาน Praew Charity ครั้งแรกนะครับ ปีนี้คอนเซปต์เรา growing together หรือว่าเติบโตไปด้วยกันสำหรับพวกเรา 4 คนเนี่ยขอตัวแทนคนหนึ่งก็ได้ความหมายของคำนี้มันคือ หมายความว่าอะไรในแบบฉบับของพวกเราฮะในแบบวง SuperThai
ครับผม
ในฐานะที่ตัวเองเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มา
อ่า
โอเค
เราจะพูดถึงในแง่ของ sustainable ด้วย ก็คือความยั่งยืนแล้วกันเนาะส่วนตัวนินจารู้สึกว่า การที่เราจะเติบโตด้วยกันได้ เราไม่สามารถเดินทางได้แค่คนเดียว
อืม
แพรวชาริตี้ปีนี้เป็นปีที่ทำให้เรารู้สึกว่าการเติบโตจะต้องอาศัยทุก ๆ ภาคส่วนในการเดินทางไปข้างหน้าด้วยกัน
เออ
ดังนั้นแล้วผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนทุก ๆ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศนี้
ครับผม
อยากจะให้ทุกคนเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการที่จะพาทุก ๆ อย่างไปข้างหน้าพร้อมกันและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
โอ้โห
โอ้โห ปรบมือเลย เป็นคำตอบที่ in trend มาก ๆ ตอนนี้นะครับ
สุดยอด
เออ
บอกเลยว่าคุณสามารถเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในการ represent
SuperThai ยินดีมากครับผม
นี่เห็นไหมดีมาก ๆ เลยอ่ะถ้างั้นอัปเดตผลงานหน่อยดีกว่า ตอนนี้มีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างคะ
ครับผม
ครับผมตอนนี้เมื่อสักครู่ที่พี่ๆสุดน่ารักทุกคนได้ฟังไปนะครับเพลงแรกเป็นเพลง pre-debut ของพวกเราชื่อว่า Generate ครับผม ต่อมาเพลงที่ 2 เป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเราครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นซิงเกิลเปิดตัวของพวกเราเลย
ค่ะ
ชื่อว่า Run the Show
เอ
ยังไงก็ฝาก SuperThai ด้วยนะครับ
ครับผมติดตามได้ที่ทางไหนบ้างช่องทางต่างๆ ครับผมเชิญเลยฮะ
ช่องทางทุกๆ แพลตฟอร์มเลยครับ เพียงแค่ search คำว่า SuperThai_official ทั้งทุกๆ แพลตฟอร์มเลยก็จะเจอพวกเราทุกคนอยู่ในนั้น และพวกผลงานที่เราจะให้ทุกๆคนรับชมต่อจากนี้ในนั้นด้วยเช่นกันครับผม
โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับ SuperThai
เย้
ถ่ายภาพหน่อยไหม
อ่ะเดี๋ยว